ในเมื่อเสนอมาก็ต้องสนองกลับเนาะ
แม่น โอ้เป็นว่ามีน้อยช่ำพี่น้องเนาะ
หลายเส้นหลายเส้นหน่อยเส้นหน่อย
นี่ขี้เล็ดมันอยู่นี่ เจ้ามันยังอย่างนี้
เด้
ว้า ข่อยจะเบิ่ง โอ้ เก็บกินนี่บ่นี่
เลย
เก็บมือนี่เด้น่ะ
อ้าว บ่ต้องล้าง
มาเด้อ
ล้างแล้วบ่แซ่บ
บ่เชื่อแล้วนะคันบ่ยาวมานี่
บาบุญ
กินล่ะ
ทักทายกับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องกันเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เอาในใดก็ ทั้งบ่าวยาวเองได้มา ทักทายสบายดีทางครอบครัว น้องปูนาอีกรอบนึง น้องเนาะ ก็ สิขึ้นไปเบิ่งอีกก่อนพี่น้องฮอดใส่แล้วอ้าวมันขึ้นบ่ได้บัดนี้ <laughs> ใช่ดิ โอ้ มื่นดีนี่ อึบ โอ้ ฮอดใส่แล้วพี่น้องเลยเนาะเป็นแฟนเรา โอ้ มาดี
สบายดี
โดย กันจักห้องนี่ไอ้
สองห้อง
กันสองห้องเนาะ เจ้าห้องหนึงลูกห้องหนึงบ่ โอ้ <laughs> โอ้ คักเนาะพี่น้องเอ้ยแป้นเรา แน่นหนาคักดีไม่แป้นเจ้านี่ คัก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  มันไม่แห้งแล้วมันคักที่เนาะ โอ้ขามบานบ่
ข้ามวานข้ามพอปู
โอ้ ขามสุกบ่ สุกแน่ดิบแน่เนาะ ส่วนมากยันแต่ดิบแน่หลายนี่ แต่ดิบ ดิบหลายบ่ <laughs> ตอนนี้กำลังเฮ็ดขั้นตอนในมันนี่
ใส่ไม้ซีนัว
ใส่ไม้สีนัว
โดย
โอ้ จ้าจ้า โอ้คักคักพี่น้องเนาะ เป็นซานเรา อันนี้ มันจะเป็นทรงไรเนี่ย
เป็นระเบียง
ฮะ
ระเบียง
ระเบียง
โดย
มองนั่งลิ้นบ่
โดย
โอ้ อันนี้ก็ใส่งานนักเลยเนาะเขี่ยวจนหักไปข้างหนึ่งพี่น้องเลย ใส่งานนักพอสมควรแหละพี่น้องเลย เลย ใช้บ่ได้ ใช้ได้ข่อยได้ ข่อยบ่ได้สร้างน้องได้
นี่นะน้องคนเตรียมไว้ให้บ่เจ้า
เอาเราอยากให้ตำ พี่เตจะว่าข่อยสั่งกว่า เด้อน้องมันอยากแล้วข่อยสิตามไปกิน
แสดงว่าน้องเพิ่นเคยกิน
เป็น แซ่บ
เลยเจ้ามา
แม่นแหละ โอ้ คักคักคักพี่น้องเนาะ พอเชียงมาแล้วบ่มื้อนี้
นั่นแหละ เรา มีแฟน15 แผ่น ใส่บอลระเบียง
โอ้ อากาศเย็นๆเย็นๆเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เย็นเลย
จ้อยจ้อยเขาพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ได้ ตรงงามเด้เนาะ <laughs> มาตรฐานพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอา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 บ่าวยาวเอ้ย
โดย
จับแม่นางคิวนี่
ไปเอา ไปเอาเวนไข่แล้วเอานะ โอ้ ลงไปตำเมี่ยงก่อนเด้อเสยเด้อ
โดย
ตำเมี่ยงก่อนยังไง ยังมีบันไลเพียงกันเนาะโอ้คักแท้นี่ คัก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 ลงนี่ไทยลงเลยนี่ ของใครแล้วลายอยู่พี่หรอกพี่น้องเนาะ นี่เอามานี่บ่ได้บ่นี่ เป็นไข่อ่อนนี่
ไป ไป เอาไปอ่ะไป
โอ้ผักบุ้งปลาเนาะปลา ลายเนาะ อ่อนๆเด้ออ่อนๆเด้อเฮ้ยหลาวได้บ่ ระวังบาดมือเลยลูกเอ้ยเอ้ยเอาบ่ได้ช้ำ อะไรบ่ บ่แต่มันแก่แล้วตัวน่ะ เอาไข่อ่อนตัว นี่คนไข่อ่อนนี่ คักกันนี่ โอ้
นี่แก
มันแก่มันแคบตัวน่ะ ต้องเอาตัวอ่อนๆนี่แซ่บนี่ ให้เบิ่งเขาเสียวให้เบิ่ง
ยาก
เอายากบ่
เนี่ย
ไม่ยากก็เอาได้เห็นมันแซ่บ
เนี่ยเห็น
<laughs> นี่ ยากหรอกเอ้า ครับ
นี่
ไม่ได้บ่เจ้า
บ่ได้
ให้เสียว
ไปเอ็ดในเอ็ดนวมเนี่ยแหละเบิร์นอันก็อ่อนแต่เอ็มเนี่ย
มันอ่อนเด้ มัน
เรียงสิ
ไม่ได้เก็บไปขายเนาะเดี๋ยวเนาะ มันบ่เป็นราคาพี่น้องกันเนาะ ไข่กำลังอ่อนคักพี่น้องกันเนาะ ไข่อ่อนมันก็ตำอย่างแซ่บ
เราบ่เคยกินนะ
บ่เคยกินบ่
โดย
ห่วยไปพอแล้ว
เคยมีแต่ไทย เฮ็ดกิน
เอาบ่เคยบ่กินคือจำเฮานี่
บ่เคยทำ
ได้
แมง
ไปพอละเมื่อเฮาบัดนี้ ครับ มีแต่เคยตำแบบว่าใส่พริกนะบ่แป๊บแป๊บแป๊บลูกไป ไประวังลมนะลูก มาระวังกันเนาะ โอ้อันนี้ตำนี่กาเพิ่นนะว่าเพื่อไว้เนาะเพียงเนาะ เอาขออนุญาตขึ้นได้เพียงเด้อ วานนี่ ทางน้องนั่นบ่ ทางน้องจัน
โดย
มาอันว่า ตำ มาหุ้งน้องเนาะ มานี่ทางน้องปูนาเพิ่นว่า เห็นบ่ยาวนี่ตำ ผลไข่กินแน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้
ตำหัวกินไข่บ่ดีนะ
นั่นแหละ
ปลาแดกเบาลีชื่อ
อะไรวะดิ โอ้ หักแล้วซะ ตำ พอบ่ยาวก็สิ กลับมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อปะ ทีมงานก่อนมื้อนี้ ลูกชายบ่สำบายพี่น้องเอ้ย น้องปูนาเพิ่นกำลังไปเก็บ เห็นหน้ารถ ตำนั่นให้กินแน่ละว่าวเพิ่นว่า เพิ่นตามบ่เป็นพี่น้องเอ้ยบ้านเพิ่นบ่เคยกินคือบ้านเฮาแหละ
ตำกินไข่นี่
แม่น
คนละสูตรบ่
จักเพิ่นมีแต่ตำใส่ขิง
ตำแบบพริกแดงมาจักบ่
แม่น ตำขิงแล้วก็ตำ ใส่ซั่น
มัน
หัวข่า
แต่ละพื้นที่เนาะบ่เคยกินบ่คือกัน
แม่นแหละ
นี่ใช่หมูกรอบเนาะ
กินบ่คือกันเนาะ
คนนี้กินเนี่ยติดใจ
เพิ่นได้กินแล้วติดใจว่าหนวดเลย
ให้บ่ยาวมาให้ได้กินอีกรอบ
ให้ บ่เราอยากเลย
ครับเพิ่นอยากฮู้สูตรในนั้นเนาะ
ฮะสูตรกับ จันทวะ จักว่าเราล่อไส้เขาจ้ะ โอ้ยเนาะ ถือหน่อยล่อไส้จักพี่น้องเลย
ถือว่าบุญนำกัน
แต่ว่าเพิ่นไข่อ่อนคักเลยพี่น้อง เพิ่นไข่น้องวันตูนะน้องปูนาเลย เพราะว่าเรา
คนน้ำนี่ คนน้ำของใครคนน้ำมันอ่อนเลย
แม่น กับเราปลูกขายเด้ ปกติน้องเพิ่นไปขายเด้นี่ แต่มันบ่ได้ราคา
นี่เพิ่นอยู่เรือนบ่ได้ไปหาตอกเนาะมื้อนี้เนาะ
หึ
มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปหาตอกติ
ยังกระตอกอะ
หญ้าเด้
กระตอกบ่เลย
พอยล่ะ
เพิ่นเอิ้นอะตอกบ่
อะตอก
อะตอกบ่เอ้ยพลอยน่ะ พลอยเพิ่นเอิ้นอะตอกบ่
หญ้าเด้
เออมี
ตอกตอก
อะต้อง
อะตอง
อะตอกโอ้ยเจ้าไปเปลี่ยน
เปลี่ยนยี่ห้อหญ้าเพิ่น
เป็นยี่ห้อหญ้าเพิ่นแล้วเมื่อหมดเลย
อะตอก
ตำหัวชิงไข่ ให้น้องปูนา ก่อนกลับพี่น้องกันเนาะล่างหรือบ่สากนี่ น้องปูนาล่างเลยล่างอีกก่อน สากกับสากไม่ขยุงผู้ใด เป็นสากน้องจับเมื่อวานนี่แต่ญาตินั่นบ่
โอ้ยเพื่อนเย็ดพี่น้องเพิ่น
โอ้คักเลย เพิ่นบ่เคยกินคือเฮา เห็นหน้าแล้วว่า ตามให้เฮากินได้แล้วว่าเราอะ โอ้ย
เป็นเมื่อเสนอมาก็ต้องสนองกลับเนาะ
แม่น โอ้ก็เป็นว่ามีน้อยช่ำพี่น้องเนาะ
หลายเส้นหลายเส้นหน่อยเส้นหน่อย
นี่ขี้เล็ดมันอยู่นี่ เจ้ามันยังอย่างนี้
เด้
ว้า ข่อยจะเบิ่ง
เบิ่งแล้ว
<laughs> หักแหงกันเนาะ ท่านว่า คกเราแตกมาแห้งแน่ ชื่อคกไม่เรา
แตกแตก แตกไป
ทักแต่สากเราเลยนะ ก็เดียวแหลกเราเนี่ย
ในน้ำหนักขนาดนี้
แม่น
โอ้กินช่วยมาได้นี่
ฮะ
กินช่วยหอมมากเลย
แม่นปะ เดี๋ยว ข่อยให้เจ้าเบิ่งที่เด็ด
อ๋อยังบ่เปิดอยู่
ฮะ
อ๋อ ขาดุนกันที่ได้เป็นพี่น้องพี่น้องเนาะ
ที่ว่า อยากให้เจ้าฮู้นะ คืออหยัง นี่คือหลานแท้
เกลือกับ พริกนัว ที่บอกว่า ใส่เกลือที่นี่ว่ามันใส่เกลืออีกรอบ
ใช้ของเธอไม่ง่วงกินนี่
บ่
นี่ เด็ดมันอยู่นี่
ยังบ่เปิดอีกอยู่
ยังไม่เปิดอยู่
โอ้โห ลีลาขนาดบ่ยาวเหมือนเก่า แต่แล้วหิวข้าวหิวน้ำเนี่ยตีกันยอดเลยนี่
ครับ
โอ้ หมูแดง อันนี้ว่าคนว่าจะหามาให้มื้อนั้นน่ะ
จักหวะ
อันนี้แหละ
อันนี้
นี่ผมรออยู่
มันกระสุดอยู่นะหมดแรงนะตามเหืองใคร
โอ้ สมปากด้วยแบบ เนาะ
พอ
กินไปเด็กเมื่อไหร่อยู่
พอละใช่ไหม
ชิม ชิมเกลือ น้ำตาล ผมต้องคุยกับวุ้น
พอแล้วข่อยนะ ต้อย
เนี่ยเป็นผสม
มา แทบกินไปกันจ้ะ
เบิ่งจ้ะทำไมนี่กัน ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
พอละ
เออได้
เออ
บ่าวบุญคารวันบ่ทันมา
เห็นยังกับเราน่ะ
เรา
กินบ่ได้ได้นี่ ไปซาเฮาบัดนี้ เป็นไรเด้น้องตัวเฮงนะ ไล่ได้ทางนี้
ใช่กระโตกไม่มา ใส่
ใส่กระตุกบ่ ใส่
ใส่กระโตกทำไม
โอ้ย
ไปมาล็อก
เกือบไปแล้ว
อย่าจะไปแต่ไป
มา ติมได้บ้างอะไรกันเลย มา
ความฝันมันก็ต่างกับชีวิต
ให้มาบุญดิ
ต้องลงขัน
มา
ใช้เบิ่งหัน
สบายดี
สบายดี
คือเก่าประตูเลย
นี่
ดักกะลี
อันเก่า
สูตรเก่า
เบิ่งเขากินกันเด้อ
สบายดีสบายดี
นี่
เนาะ
โอ้ เก็บกินนี่บ่นี่
เลย
เก็บกินนี่ได้น่ะ
บ่ต้องล้าง
มาเด้อ
ล้างแล้วบ่แซ่บ
บ่เชื่อแล้วนะคันบ่ยาวมานี่
เราบุญ
กินล่ะ เจ้าน่ะแซ่บน่ะ
สบายดีเด้อ สบายดี
โอ้ ไข่งัว
ยังคืออยู่บ่ผมขายงัว
บ่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วบัดโอ้เสือไหม้ด้วยเนาะลืมเบิ่งได้นี่ ตัวนี้เลยเป็นอุ่นแท้นี่
เนาะ
ตัวละ200,000ตัวละ208,000
208,000
สบายดีน้องปูนะ โอ้ย
ไป
หมดปู้เนาะเบ็ดแล้วนี่
เท่บ่คักแต่แม่นแล้วนี่
เนาะ
เออคอยยืมใช้มึงเนาะคือว่า
บ่คือดอกบ่ไรไป
คือบ่
เออ
เอาลองเบิ่งบ่มักไฟมักมันเลยดิเนาะ
คือบ่
คือ
คือพี่บ้าเนาะ
ถ้าชื่องัวมันบ่ได้เด้อ
น้องปูน่าใส่ด้วย
บ่
ใส่มึงดู เอาใส่ของเราว่าก็ได้เอาโอเคเอา
บ่บ่งาม
เอาลองเบิ่งใส่เบิ่งนะเบิ่ง
บ่
เบิ่งดู
เอาบ่มักเว้น
เอาอีลาใส่บ่ใส่เฮ้ย
แต่คนย่านแว่นบัด
ไปเอาใส่เองก็ได้
บ่ยาว
แว่น
มา
แว่น
เอากิน
เด้อ
แม่นตกกระปกแทบอยู่บ่
แซ่บเลย
คักบ่ล่ะ
ใส่น้ำตาลหลาย
ให้ใส่บ่น้ำตาลหลายๆเอาแล้ว
แสดงว่ามักหวานนี่แม่นบ่
หวานมัน
ๆเลย
แต่ว่าใช้หวานมันกินกับขวามันบัวเขากันแล้วมัน
จะล่างอยู่บ่
เนี่ยแหละบ่ได้รุ่นนี่ล่างบ่ได้
ล่างบ่แซ่บ
ถ้าล่างขาดเทียบ
ล่างบ่แซ่บมันขาดวิตามิน
ก็มันนี่มึงแน่คนรูปคือว่า ลำเบิดมือ
เคยเห็นอยู่
แนวมันเละเนาะ
แม่นจะบ่
ก็ย่ามันเพิ่นตัว
ทิศทางมาเหลียงเนาะ
มาเด้อมากินนั่นอันตำมากระแตบเด้อ
เราถือกันล่างนะ
มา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 เด้อตั้งช่างเพิ่นเด้อ
ปากขูดว่า
กินบ่ได้
ล่างก็ล่างเลยเฮ้ยล่างก็เอาไปล่างเลย
ล่างมา
น้ำเนี่ย
ล่าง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 
ก่อนรูปมาหล่นนะ
พอละ
โอเค
เอาล่างก็ได้นะ
เนาะ
ล่าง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 
ว่าตายกันแม่นสองคนก็ต่องแล้ว
กินสดแค่บ่
ถ้าบ่
บ่
คักบ่ล่ะ
มันปลา
เอาบุญบ่กิน
บ่ได้กิน ผักและ
บ่บุญบ่กินกันคักอะเอาบ่เบิด
นี่บริษัทบ่
เบาเบาแล้วกินข้ามใหญ่มวยแล้วกินไงยะ
มากอกพอบบาทนี่
คุยกรอบเนาะพี่น้องเลย
คักคัก
บ่ได้ใส่น้ำกันเลย
ฮะ
คนว่ามันสมเลยคนว่าเพราะว่าใส่หมูแดงสมคนนี้ได้บ่ใส่บ่แม่
โอ้ยเย็นแท้ๆพี่น้อง
นั่นบาทคาตะล่างบาทนี่เห็นบ่
เอาในเมื่อระว่างล่างก็พอเวลาจังหน่อยเด้อบ่ยาวเด้อ
แม่
มาพี่น้องล่ะ
เอาไปเพื่อนไปเลย
เอานี่ให้ก่อน
เห็นยังนังพี่นะ
ต้มน้
คือยังไงนะ
ำผักเห็ดติชู
มันยังอยู่ใส่คือมีแต่น้ำพักใช่บ่
เนื้อผัก ต้มตลาด
ต้มแล้วเขาไปลองไว้บ่
โอ้ย
บางงานเป็นน้ำพักจะได้เนี่ยเราไปกินบ่ไปได้ บ่เข้าใจน้ำพักเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ เอาสาพี่น้องเลย มีแต่บ่ยาวขอจบคลิปปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อน ขอบคุณเลยเนาะ อยู่ดีมีแห้งเบิดผู้สู่ทุกคนพี่น้องเลยเนาะ เจอกันในคลิปหน้าพี่น้องเลย โดยผิดพลาดประการใดกับขอโทษขออภัยหลายๆนะเพื่อนเนาะ ไปแล้วพี่น้องเลยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดผู้สู่ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ